หาปลาต้องอย่างเงี้ยครับ น้ำน้อยๆอย่างเงี้ย ตีให้เนียนๆ ก็ไม่มีอะไร โอ้โห ไม่มีมันน่าวิ่งมากัดอะ นั่น เย็ดโด โอ้ไอ้เชี่ยกัดอยู่ใกล้ๆไอ้เวร กัดอะไรของมึง เนี่ยมันปลามันชอบซุกอยู่เงี้ย มันกัดอยู่นะ ของเนี่ย ได้เรื่องนะวันเนี้ย ตียากนิดนึง ไม่นิดอะเยอะ <laughs> ตียากเยอะเลย ไปไหนแล้ววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากันลูกป้า มุมเดิมเลย ย้อนกลับไปตีมัน นี่เนี่ยที่มันกัดอะ ไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่นี่หว่า มุมเดิมเลยที่มันกัดเนี่ย เอา เสือกไม่กัดเหยื่อ เฟนกันเลย อุ้ย กัดเฉยเอ้าไซส์สวยนี่หว่า คิดว่าไซส์เล็กไอ้ห่า เห็นมันลอยอยู่กัดเฉยเลย กบยางแก้คันจิ๋วครับผม เนี่ยไซส์พอได้อยู่นะ เนี่ยเก็บเอาตามน้ำน้อยๆเนี่ยครับได้เรื่องเลย เดินเลาะไปเลาะมาเนี่ยปลามขึ้นมากัดจนได้อะโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วครับผม อีกหนึ่งแต้มสุดยอดมากครับ